สวัสดีค่ะ เฟิร์น พรนภาพรรณสังวานทอง เฟิร์นเห็นว่ามีผู้พิการเพียงแค่ 0.01% ที่สามารถศึกษาได้ถึงปริญญาตรีและมีงานทำ เฟิร์นเป็นหนึ่งในผู้พิการที่สามารถสร้างความสำเร็จในวงการการศึกษาได้ เฟิร์นอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ผู้พิการรุ่นใหม่ ได้มีที่ยืนในด้านของการศึกษามากขึ้น อยากให้ครอบครัวได้เปิดโอกาส Education is important not for the disabled one but it's for everyone deserve it.
เฟิร์นพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ มาค่ะ
หยุดค่ะ
หนองคายค่ะ เริ่มค่ะ
หนองคายเป็นดินแดนทางวัฒนธรรมที่มีมาแต่ยาวนาน ส่วนใหญ่เราจะเห็นในด้านของถ้ำนาคา ในด้านของพญานาค นี่เป็นจุดเด่นที่สำคัญของหนองคาย และยังมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไทย ชนชาติลาว และเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆ ดินแดนนี้เป็นที่ที่น่าสนใจและน่าพิศวง เราอยากจะให้ทุกคนรู้จักกับจังหวัดหนองคายมากขึ้น ในด้านของวัฒนธรรม นอกจากด้านของเสียสันเดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ
คณะกรรมการเชิญค่ะ
น้องเฟิร์นค่ะ พี่บิวนะคะ
ค่ะ
อยู่นี่นะ
ค่ะ
วันนี้ถ้าพี่บิวอยากให้น้องเฟิร์นตั้ง keyword อะไรก็ได้ เกี่ยวกับตัวของน้องเฟิร์นเองอะค่ะ จะเป็นคำอะไร และเพราะอะไรอธิบายให้ฟังหน่อยนะคะ
Keyword ทั้ง 3 อย่างของเฟิร์นนะคะ นั่นก็คือ fighter ทุกคนมักจะเห็นในนามที่เราเป็นนักสู้ เราไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต ไม่ว่าจะถูกบูลลี่หรืออะไรก็ตาม และ 2 ความเป็นสากล เพราะว่าเฟิร์นพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา พร้อมเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะว่าในโลกใบนี้ทุกอย่างหมุนเปลี่ยนไปไวมาก เราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าการเรียนรู้ไม่มีใครแก่เกินเรียนหรอกค่ะ เราทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ มันยังไม่สายไปค่ะ และ 3 ก็คือ kindness คือถึงแม้ว่าเฟิร์นจะเจอกระแสในแง่ลบมากมาย แต่เฟิร์นก็ยังมีความเมตตาต่อพวกเขาอยู่ เฟิร์นเห็นค่ะว่าทุกคนเนี่ยมีต้นทุนที่ต่างกัน เฟิร์นเองก็เช่นกัน เฟิร์นก็เลยพร้อมที่จะให้โอกาสกับทุกคน ใครที่อยากจะพัฒนาตัวเอง อยากจะมาอยู่ในจุดที่เฟิร์นยืน เฟิร์นก็พร้อมที่จะสนับสนุนด้วยความใจดีและมีเมตตาค่ะ
โอ้สุดยอดมากลูก ขอบคุณเฟิร์นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลำดับ